ปวดขาไปเลย ไปออกกำลังกายกับ Vivi มา ใครปวดขา โยกไป โยกไป ใครอยากเอวดีโยกไปโยกไป ปวดขาถ้าปวดขาเรามีอายุเราปวดขา ปวดขาก็ต้องยกขาขึ้นบนฟ้า วิธีแก้ปวดขานะคะ นอนราบลงพื้นค่ะ ยกขึ้นบนฟ้าเลย พัดฝาผนัง ประมาณ5 นาที 10 นาที มือด้วย ซ้ายขวาซ้ายมือด้วยนะคะ สลับขึ้นไป 10 ครั้ง ออกกำลังกายด้วยเสียงพิณเสียง ยกขึ้นยกขึ้นให้เลือดไหลลงมาบำรุงสมอง ซ้ายขวาซ้าย เอาไปทำดูนะคะ โอ้ย วิจโล นี่แค่วิธีแก้ เรายกขาขึ้นบนฟ้าแล้วก็ เลือดจะได้ไหลหมุนเวียน อันนี้ยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้น อย่าให้มีเหนียงแขนนะคะ ยกแขนขึ้น ยกบ่อยๆแขน ไม่ต้องเสียดาย ยกฟรี บริหารร่างกาย ค่อยๆยก กระดูกดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไหมคะ ถึงเราจะแก่ ถึงเราจะเกษียณ เราก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ วิ่ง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  สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง โอเค เอวดีไหมเอวดีไหม โยกไปจนเหงื่อออก จนเหงื่อออกเราก็จะได้ยกแขนบ่อยๆถ้าใครอยากแขนเรียว ยกขึ้นบ่อยๆยกบ่อยๆค่ะ ดูเหงื่อ วันนี้หมอก อย่าลืมมาไปทำดูนะคะเพื่อนรักสุขภาพ ไม่มีใครดูแลแทนตัวเราเองได้นะคะ